นี่ครับเมนูครับวันนี้นะครับ ผัดปลาดุกนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะมาทำการผัดปลาดุกให้กินนะครับ ดูครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับผมผัดปลาดุก นี่ครับ เริ่มจาก ผัดปลาดุกใส่พริกก่อนนะครับให้มันสุกก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำลงไป กันกระทะแห้งนะครับ นี่ ครับทีนี้นะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลครับผมใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ ผงนัวนะครับใส่ผงนัวลงไปครับ
ปรุงรส
นี่ครับผงปรุงรสนะครับใส่ลงไป
ซอสฝาเขียว
แล้วก็นี่นะครับซอสฝาเขียวครับใส่ลงไปครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับนี่ครับโอ้โห ใส่ลงเยอะเลยครับทีเดียวครับ ตามด้วยนะครับซอสหอยนะครับ นี่ครับใส่ซอสหอยลงไป รอสักพักหนึ่งครับให้เดือดเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย
เราก็หัดเฉยนะ
นะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักลงไปนะครับ นะครับขั้นตอนถัดไปนะครับใส่มะเขือลงไปนะครับนี่ ใส่มะเขือลงไปครับ กับเนื้อปลานะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปเยอะๆเลยครับมะเขือ ทีนี้ก็คลุกเคล้านะครับ ให้เนื้อปลาสุกแล้วก็ให้ มะเขือสุกนะครับผม คลุกเคล้าเรื่อยๆก่อนนะครับผม นี่ครับ พอเดือดได้ที่นะครับเดือดได้ที่เนื้อปลาก็จะสุกนะครับมะเขือก็จะสุกนะครับเดี๋ยวผมจะลองตักชิมดูนะครับว่า มันจะรสชาติเป็นยังไงนะครับว่ารสชาติได้ที่หรือยังครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่ามันได้ที่อร่อยหรือยังครับผม อืมโอเคครับผม
ถ่ายเอง
โอเคครับสุกเรียบร้อยครับต่อไปนะครับต่อไปเดี๋ยวผมสิ ชิมให้เบิ้งนะครับตักกินกับข้าวฮ้อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้เบิ้งนะครับว่า มันจะอร่อยขนาดไหนนะครับผม
ใส่พริกสดลงไปค่ะ คน มะเขือสุกแล้วเราก็ใส่ใบโหระพา เตรียมชิมกันค่ะ
เดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่งนะครับ ว่ารสชาติสิแซ่บบ่นะครับผม อื้อหือ สุดยอด อร่อยอร่อย เอากินกับข้าวร้อนๆแซ่บครับ